นักธุรกิจและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ นับว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ ที่พัฒนาสินค้าของตนเอง จนกลายเป็นสินค้าที่พัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด เรามาดูกันค่ะว่า สิ่งสำคัญของการทำธุรกิจ นอกจากการสร้างผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วยังมีอะไรอีกบ้าง
สวัสดีค่ะ ฟังสวนสีทองมะยงชิดจังหวัดนครนายกค่ะ ของเรานะคะก็จะมีเป็นสวนมะยงชิดค่ะ แล้วก็เราจะขายทั้งผลสดด้วย แล้วก็จากหมดปี1ปีของเรานะคะ จะมีมะยงชิดทานแค่ครั้งเดียวค่ะ พอหมดผลสดแล้วเราก็จะมาเป็นแปรรูปค่ะ ของร้านเราก็จะเน้นเป็นมะยงชิดแปรรูปนะคะ
สิ่งสำคัญคือการเชื่อมโยงเครือข่ายเข้าไว้ด้วยกัน และการผลักดันจากภาครัฐ
จริงๆแล้ว YEC นะคะเป็นกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ค่ะที่เราเนี่ยได้มารวมกลุ่มกันจริงๆแล้วมีหลากหลายสาขาเลยหลากหลายอาชีพเลยค่ะเรามารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยก็มีความเกื้อกูลกันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในด้านต่างๆเพื่อมา ปรับ ในธุรกิจของเราได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นกลุ่มนักธุรกิจที่ทำงานกับราชการค่ะYEC กับกระทรวงพาณิชย์นะคะจริงแล้วเนี่ยของเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ากันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว กระทรวงพาณิชย์เนี่ยช่วยเราในเรื่องหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้า ผลิตภัณฑ์เรื่อง product หลายๆอย่างค่ะแล้วก็ส่งเสริมเราในเรื่องของการส่งออกด้วย
ครับผมสุชาธิ ตุ้นประพันธ์ครับประธาน YEC หอการค้าจังหวัดนครนายกครับ
เภสัชกรปรเมศ พินิจจันทร์ครับ ประธานอาวุโส YEC หอการค้าจังหวัดนครนายกครับ
ครับสำหรับ YEC หอการค้าครับมีเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้น ภายใต้ของหอการค้าแห่งประเทศไทยครับก็อยู่ under กับหอการค้าจังหวัดนครนายกครับ ก็เป็นการรวมกลุ่มกันของกลุ่มนักธุรกิจภายในจังหวัดนครนายกครับซึ่งตอนนี้เรามีประมาณ70ธุรกิจในองค์กร YEC หอการค้าของเรานะครับแล้วก็ เราเนี่ยมี คุณสมบัติก็คือจะต้องเป็น คนอายุนักธุรกิจอายุ 20-45 ปีครับแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทายาทครับมี วัตถุประสงค์หลักก็คือ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับในฝั่งของเอกชนเรานะครับแล้วก็ support กับหน่วยงานรัฐบาลรวมถึงการแลกเปลี่ยนกันเองของกลุ่มนักธุรกิจภายในจังหวัดครับแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับโดยองค์กร YEC เนี่ยมีทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยครับ สำหรับถ้ามองว่าเราช่วยกันยังไงเราเริ่มต้นจากการที่เราช่วยเหลือกันเองก่อนครับบางคนอย่างเช่น บางคนบางธุรกิจครับเป็นเกษตรกรรมบางคนเป็นเกษตรแปรรูปก็มีการส่งต่อวัตถุดิบกันโดยปราศจากพ่อค้าคนกลางนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจกันแต่ตอนนี้เราก็ใช้คำว่าเป็นเพื่อนกันอย่างนครนายกเนี่ยครับเป็นเมืองของการเกษตรและการท่องเที่ยวก็จะอาจจะมีการ ผมปลูกผมทำกุ้ยช่าย อ่ะเพื่อนปลูกกุ้ยช่ายทำไร่กุ้ยช่ายก็มีการส่งต่อวัตถุดิบกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพื่อทุกคนก็คือทำเพื่อให้ธุรกิจตัวเอง นอกจากทำเพื่อจังหวัดแล้วก็ทำให้ธุรกิจตัวเองเนี่ยยั่งยืนแล้วก็ ดำเนินต่อไปได้ด้วยอะครับ
แล้วก็พาณิชย์จังหวัดเนี่ยให้โอกาส YEC เข้ามาช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด เพื่อให้อย่างที่ท่านประธาน YEC ได้บอกไปก็คือว่าเป็นการช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการทั้งในจังหวัดเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกร ในส่วนของที่เป็นผู้ประกอบการต่างๆนะครับ
นี่คงเป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยที่น่าสนใจสำหรับโมเดลผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอนาคต โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ นักธุรกิจรุ่นใหม่อย่างกลุ่ม YEC ที่จะกระจายไปอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทย และได้รับการผลักดันจากกระทรวงพาณิชย์ จนเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ